สิบ อาหารชะลอวัย ที่เมืองไทยหาได้ไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอาหารชะลอวัย ซึ่งเหมาะกับทุกวัย ไม่ต้องรอให้เราอายุมากแล้วก็หารับประทานได้ ซึ่งอาหารเหล่านี้บางชนิดอัดแน่นไปด้วยสารอาหารมากกว่าอย่างอื่น ที่จะช่วยชะลอความแก่เสื่อม และเสริมสุขภาพโดยรวม และอาจยืดอายุไขออกไปได้อีกหลายสิบปี เรามาดูกันนะคะว่า สิบ อาหารนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ผักใบเขียวเข้ม หากอยากแข็งแรงเหมือนป๊อปอาย เพียงแค่กินผักโขมก็ช่วยได้ เคยได้ยินประโยคนี้กันใช่ไหมคะ ผักใบเขียวเข้มอย่างผักโขม คะน้า อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี และ เค รวมถึงธาตุโฟเลต ซึ่งช่วยบำรุงสมองและป้องกันภาวะสมองเสื่อมที่มากับวัยได้ด้วยค่ะ และสองค่ะ ถั่ว ไม่ว่าจะเป็นวอลนัท อัลมอนด์ หรือบราซิลนัท ล้วนเป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ถั่วเหล่านี้อุดมไปด้วยไขมันดี วิตามิน อี และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องผิวและหัวใจ พร้อมทั้งช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยค่ะ ถั่วมีคุณสมบัติช่วยปกป้องหัวใจและหากเรารับประทานเป็นประจำ อาจช่วยยืดอายุได้มากถึง สี่ ปี อย่างไรก็ตามเราควรระวังการกินบราซิลนัทมากเกินไป เพราะมีสารซีลีเนียมสูง ซึ่งอาจก่อให้เกิดพิษได้ โดยอาการพิษจากซีลีเนียมได้แก่ คลื่นไส้ ท้องเสีย ผมร่วง เล็บเปลี่ยนแปลง อ่อนเพลีย มีปัญหาทางระบบประสาท และลมหายใจมีกลิ่นคล้ายกระเทียม สาม ปลาที่มีไขมันดี ปลาอย่างแซลมอน ซาร์ดีน แมคเคอเรล ปลาทู อุดมไปด้วยกรดโอเมก้าสาม ที่ช่วยลดการอักเสบ บำรุงสมอง และเสริมการทำงานของหัวใจ การกินปลา สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ อาจช่วยยืดอายุเราได้ถึง สี่ ปีค่ะ และสี่ค่ะ ผลเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ และมัลเบอรี่ เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม โดยเฉพาะแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยยืดอายุด้วยการลดความเครียดจากออกซิเดชันและการอักเสบ ผลไม้เหล่านี้มีน้ำตาลและแคลอรี่ต่ำ แต่เต็มไปด้วยวิตามินซีมากกว่าส้มเสียอีกค่ะ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล หากคอร์ติซอลสูงจะทำให้เราอายุสั้น เพราะคอร์ติซอลเผาทางปลายโครโมโซมหรือเทโลเมียร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เราอายุยืนค่ะ และ ห้า ค่ะ ชาเจียวกู้หลาน ชาสมุนไพรนี้อุดมไปด้วยคาเทชิน และโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และชะลอวัยได้อย่างทรงพลัง ชาเจียวกู้หลานมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียว บางแห่งบอกว่ามากถึง แปด เท่าเลยค่ะ ในบางพื้นที่ของจีนที่ดื่มชานี้ผู้คนจำนวนมากมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี หก อะโวคาโด ท็อปปิ้งยอดนิยมบนขนมปังของคนรุ่นใหม่ อุดมด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว วิตามินอี และใยอาหารที่ช่วยบำรุงหัวใจและผิวพรรณ เจ็ด นะคะ ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด ลดความดันโลหิต และปกป้องผิวจากรังสี ยู วี แนะนำให้เลือกเป็นช็อกโกแลตที่มีโกโก้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะยิ่งดีค่ะ เพราะมีน้ำตาลน้อย และสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่า แปด นะคะ มันเทศสีม่วง มันเทศเหล่านี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าผลเบอร์รี่ และยังมีเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสุขภาพอีกด้วยค่ะ เบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ช่วยบำรุงผิวและปกป้องเซลล์จากความเสียหาย มันเทศสีม่วงเป็นอาหารหลักในโอกินาวา หนึ่งในบลูโซน ที่ผู้คนจำนวนมากมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี และมักรับประทานกันอย่างมากมาย มาถึงอาหารชนิดที่เก้ากันแล้วนะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ตและอาหารหมัก ซึ่งอาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยโปรไบโอติก ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและลดการอักเสบ สุขภาพลำไส้ถือเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความชรา ในพื้นที่ที่ผู้คนอายุยืนหรือ ห้า ส่วนของบลูโซน อาหารหมักจะถูกบริโภคอย่างอุดมสมบูรณ์ ซึ่งได้แก่กิมจิ ซาวเครา เป็นต้นค่ะ มาถึงอาหารชนิดที่สิบกันแล้วนะคะ นั่นก็คือผักตระกูลกะหล่ำค่ะ บรอกโคลี และดอกกะหล่ำ ซึ่งอุดมไปด้วยสารฟีโตเคมีคอล ซัลโฟราเฟน และสารอื่นๆ ที่ช่วยการล้างพิษ ลดการอักเสบ และอาจมีบทบาทในการป้องกันโรคบางชนิดได้ด้วย รวมถึงมะเร็งเต้านม และภาวะที่เกิดจากวัยชราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาหารดีๆเหล่านี้เราหามารับประทานวนเวียนกันได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งหาได้ตามตลาดทั่วๆไปเลยค่ะ ลองหามาทานกันดูนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีและอายุที่ยั่งยืนของพวกเราค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ